สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องสะสมบุญค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มแสงสว่างในชีวิตนะคะ ทำให้เป็นการฝึกสมาธิค่ะ ทำให้จิตของเรามีพลังนะคะ หน้าตาเครื่องก็แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใช้ดีด้วยนะคะ แล้วก็แกะออกมาจากซองแบบนี้เลยค่ะ เครื่องนี้ก็สีแดงนะคะ เพิ่มพลังชีวิตกันสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้พลังชีวิตอ่อนนะคะ ก็ลองมาใช้ดูนะคะ ก็จะมีสายคาดค่ะ นี่ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็จะมีปุ่มกดนะคะ รุ่นนี้มีไฟด้วยค่ะ สายข้างหลังก็จะมีที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะ ก็ใส่ให้ตรงล็อกแค่นั้นเองค่ะ ง่ายมากๆ ใส่ให้ตรงล็อกเนี่ยค่ะ ก็ใส่ให้ครบนะคะ ก็ค่อยๆใส่ค่ะ ก็จะเป็นสายซิลิโคนใส่นะคะ นิ่มแบบอย่างดีค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็กดใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็หันหน้าจอมานะคะ ก็จะมีสามปุ่มนะคะ จะมีปุ่มไฟปุ่มหนึ่งค่ะ ปุ่มรีเซ็ตศูนย์นะคะ ทางด้านซ้ายมือ ส่วนปุ่มใหญ่ตรงกลางเนี่ยเป็นปุ่มตัวนับนะคะ เราก็วางใจไว้ที่กลางท้อง แล้วก็เริ่มนับกันเลยค่ะ สัมมาระหัง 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 ค่ะ เมื่อเรานับเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ค่ะ ส่งบุญของเราให้กับเทวดาประจำตัว ให้กับพ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษนะคะ ก็ขอให้ชีวิตของเราราบรื่น ไหลลื่น เฮงๆรวยๆนะคะ